มันจะมีแบบปัญหาอะไรที่อาจจะต้องระวังสำหรับแฟนๆปืนใหญ่ ในอนาคตหลังจากนี้
ผมเห็นชัดเลยคือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละ
เอาละ จะเข้มข้นขึ้นนะ
ตอนนี้คุณลงตัวแล้วนะ ผมพูดเรื่องนี้มาเอาปีที่แล้วแล้วกัน
อือหือ
ตั้งแต่คุณเริ่มลุ้นแชมป์2 ปีเนี่ย
อืม
ซีซั่นที่แล้วเนี่ยเต็มๆเลยเนี่ย คุณต้องเอาพรีเมียร์ลีกผมยังย้ำคำเดิมคุณมาดีๆแบบเนี้ย
อืม อืม
คู่แข่งสะดุดหมดเลยอะ
อืมอืม
แล้วลงตัวแล้วอะ
อืม
แหมเย้ายวนเว้ยแชมเปี้ยนส์ลีก
อันนั้นก็เข้ารอบอ่ะพี่
เชี่ยตัวกูก็พร้อมนะ
แหม เว้ย ขอสักหน่อยนะเผื่อว่านี้
นี่แหละ มันไม่เป็นไรไงแต่พอมันถึงช่วงมีนา กุมภามีนาเมษาเนี่ย
อืม
มันจะเริ่มมีปัญหาผู้เล่นคุณจะเริ่มกรอบแล้วมันไม่ใช่เจ็บแบบเดี้ยงพัก2 วีคเดือนหนึ่งนะ มันซึมเข้าไปเรื่อยๆ
มันช้ำอ่ะ มันช้ำมันแบบ
มันสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเร่งไม่ขึ้น
อืม
เสาร์พุธเสาร์เนี่ย โปรแกรมชุกเนี่ยมันจะเร่งไม่ขึ้น
ซึ่งนั่นหมายความว่าซีซั่นนี้มันอาจจะเป็นความท้าทายก้อนใหญ่นะคือหมายความว่า
ปัญหาอยู่ตรงนี้ อืม
ใช่เรารู้ครับว่าพอมันถึงช่วงเข้มข้นแบบมีนาเมษาถ้าเข้ารอบลึกในแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
มันอดใจไม่ได้หรอกเอาจริงๆอ่ะไม่ใช่บอกว่าให้เอาถ้วยไหนและทิ้งถ้วยไหนนะ
อืม อืม
เมื่อถึงเวลาในมุมมองจ่าคือเมื่อถึงเวลาที่2ถ้วยรายการหลักเนี่ยมันเข้าสู่ช่วงของความเข้มข้นคุณบริหารได้หรือเปล่า
อืม
คุณบริหารจัดการได้หรือเปล่า ถ้าจะไปกันทั้งคู่ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกคุณบริหารได้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเราเห็นแล้วหรือ2ซีซั่นที่แล้วเราเห็นแล้วเพราะ มันมาเจอแบบอุ๊ยอันนี้ก็อาจจะเอาอันนี้ก็จะเอาไม่ได้ไง
อืม